เอ็ดดี้ เฮิร์นให้ไวท์เป็นตัวเต็งในไฟต์คืนสังเวียนของโจชัว เอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์ของอดีตแชมป์โลก2สมัยแอนโทนี โจชัวได้กล่าวว่าดิลเลี่ยน ไวท์คือนักชกอันดับแรกที่เป็นเป้าหมาย ในการนำมาเป็นคู่ชกในไฟต์หน้าของทางแอนโทนี โจชัว โดยแอนโทนี โจชัวเคยชกกับดิลเลี่ยน ไวท์มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีค.ศ. 2015 โดยในไฟต์นั้นแอนโทนี โจชัวเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่ 7 ไฟต์ล่าสุดของทางแอนโทนี โจชัวเขาเพิ่งจะแพ้ให้กับโอเล็กซานเดอร์ อูซิสมาซึ่งเป็นความพ่ายแพ้2ไฟต์ติดต่อกันทำให้เขาต้องการไฟต์ที่จะสามารถเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยมาจากตัวเขาเองว่ามีแผนการชกในเดือนธันวาคมนี้แต่ตอนนี้กำหนดการได้เลื่อนไปเป็นต้นปีหน้าแล้ว สำหรับทางดิลเลี่ยน ไวท์เขาก็เพิ่งจะแพ้น็อกให้กับไทสัน ฟิวรี่มาเมื่อต้นปีเดิมทีเขามีแผนจะคืนสังเวียนในวันที่ 26 เดือนพฤศจิกายนนี้กับทางเจอร์เมน แฟรงคลิน ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเขาจะได้โอกาสในการชกกับแอนโทนี โจชัว โดยทางเอ็ดดี้ เฮิร์นได้กล่าวว่า เขาแอนโทนี โจชัว อยากชกกับดิลเลี่ยน ไวท์จริงๆ ดิลเลี่ยน ไวท์มีการชกในวันที่ 26 พฤศจิกายนกับทางแฟรงคลินเราจะรอดูว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรผมคิดว่าดิลเลี่ยน ไวท์เป็นตัวเต็งถ้าเขาผ่านมาได้เอ็ดดี้ เฮิร์นกล่าวกับทางเดอะโซนนอกจากดิลเลี่ยน ไวท์แล้วเอ็ดดี้ เฮิร์นยังได้กล่าวถึงออตโต้ วอรินกับทางดิออนเท ไวเดอร์แต่ดูเหมือนโอกาสที่นักชกเหล่านี้จะได้ชกกับแอนโทนี โจชัวจะยากสักหน่อยโดยเฉพาะดิออนเท ไวเดอร์สำหรับทางดิลเลี่ยน ไวท์นั้นเคยพยายามจะเรียกร้องให้เอ็ดดี้ เฮิร์นจัดให้เขาชกกับแอนโทนี โจชัวมาหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้ในสมัยที่ทางแอนโทนี โจชัวยังครองแชมป์โลก WBO IBF และซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นเฮฟวีเวทแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทำให้ดิลเลี่ยน ไวท์ต้องรอโอกาสในการชิงแชมป์จากเส้น WBC ที่เขาเป็นเจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงไฟบังคับมายาวนานหลายปีและเพิ่งจะได้โอกาสในการชิงแชมป์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแต่เขาก็พลาดไป ในตอนนี้แอนโทนี โจชัวไม่มีแชมป์โลกในการครอบครองอีกแล้วน่าสนใจทีเดียวว่าดิลเลี่ยน ไวท์จะยังมีความต้องการชกกับเขาอยู่หรือไม่นั่นเอง